ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพลพันทิพย์การาดอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ผมอยู่ที่ Millennium Auto สาขาพระราม 4 ครับ มางานแถลงข่าวที่เป็นตัวแทนจำหน่าย รถในตระกูล M Performance นะครับ อย่างเป็นทางการในงาน Millennium M Town และวันนี้ผมจะขอพาทุกคนมาดูเจ้านี้แหละครับ BMW i4 M50 ซึ่งทาง BMW Thailand เนี่ยได้แถลงข่าวเปิดราคาจำหน่ายนะครับ แล้วก็เคาะให้กดเข้าไปจองทางออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเท่าที่ผมทราบเนี่ย ตัว i4 ที่เป็น e-drive ครับ จองหมดโควต้าเรียบร้อย แต่คันนี้เป็นตัวท็อปรหัส M50 ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจองหมดโควต้าของปีนี้หรือยัง เดี๋ยวเอาเป็นว่าไม่ให้เสียเวลาครับ จะขอพามาดูกัน เพราะว่าในงานครั้งนั้นเนี่ยรถตัว i4 เนี่ยมันยังไม่ได้เอามาตั้งให้ได้รับชมคันจริงกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ตัว i4 M50 เนี่ยเขาเป็นรถที่ถือว่าอยู่ในพื้นฐานของซีรีส์ 4 นะ แต่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แบบ 4 ประตู หรือที่เรียกกันว่า Grand Coupe และถ้าเกิดใครทราบกันดีนะครับ คือตัว i4 รหัส M50 เนี่ยเขาได้รับเลือกให้เป็นรถ safety car ในรายการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าระดับโลกครับ อย่าง motoe ซึ่งอยู่ภายใต้ของDorna Sport ครับ ก็คือผู้จัด MotoGP นั่นแหละ คือถ้าเกิดเรามองรายละเอียดทางด้านหน้าตัวรถนะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันดูใกล้เคียงหรือดูคล้ายกับตัว M4 มาก ๆ เลยครับ คือไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าตัวท็อปแบบ laser light เลย แล้วก็ลักษณะของตัวกระจังหน้าที่เรียกว่าไตคู่ขนาดใหญ่ตรงนี้ครับ มันจะมีจุดต่างอยู่นิดนึงก็คือว่า ตรงนี้มันจะเป็นแผ่นแบบปิดหมดเลย เพราะว่าไม่ต้องการช่องที่เข้าไปรับลมระบายอากาศนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่มีเครื่องยนต์เนาะ มันเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า และแน่นอนว่านี่ครับ รหัส M ซึ่งบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถในตระกูล M Power แท้ๆเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็คือโลโก้ BMW ตรงนี้ ริงด้านนอกของเขาครับ จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับรักโลก มาดูทางด้านล่างนิดนึง อันนี้จะเป็นตัวรายละเอียดของพวกเซ็นเซอร์ของเขาครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเกิดไม่ได้สังเกตดีๆแบบมันค่อนข้างเนียนนะ ดูแล้วแทบจะไม่รู้เลยนะครับ ว่าเป็นตรงตัวเซ็นเซอร์ เดี๋ยวไล่มาที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างครับ ล้อจะเป็นล้อขอบ 19แล้วก็เป็นดำตัดกับลายปัดเงานะครับ เบรกก็เป็นเบรก M เลย แต่เสียดายตรงที่ว่าตรงจานของเขาเนี่ยครับมันยังไม่ได้เป็นจานแบบเซาะร่อง ยางก็ให้เป็นยาง High Performance เลยนะ เป็น Pirelli P0 ต่อมาที่ด้านข้างบริเวณแก้มครับ ก็จะมีโลโก้ M แล้วก็เป็นช่องครีบนะครับ ที่เป็นช่องลักษณะแบบช่องครีบเรียงอากาศ ขยับขึ้นมาที่ตัวกระจกมองข้างครับ ก็เป็นกระจกในลักษณะเดียวกับตัว M3 แล้วก็ M4 ที่เป็นรหัส G80 G82 ต่อมากันอีกนี้ครับที่บริเวณมือจับประตูอันนี้เนี่ย ส่วนตัวถ้าถามผมเองผม ไม่ค่อยชอบ รูปแบบการเปิดประตูแบบนี้สักเท่าไหร่ ซึ่งเราก็เข้าใจแหละว่าทาง BM นะครับต้องการให้มันได้ลักษณะของพวกแบบ Aerodynamic อย่างนี้ เพราะว่าถ้าเป็น BM รุ่นอื่นๆนะครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนก้าน ออกมานะครับ โอเคแล้วตรงนี้ก็เป็นตัว พอร์ตจ่ายไฟครับ รองรับทั้งที่เป็น AC และ DC ต่อมาที่ด้านท้ายครับ ก็แปะโลโก้ M แล้วก็ 50 เอาไว้ ทางด้านล่างครับ ลักษณะเขาจะเป็นแบบ ครีบ diffuser เรียงอากาศ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับ แน่นอนว่ามันไม่มีท่อไอเสียเนาะเพราะว่าเป็นลักษณะของรถไฟฟ้า เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าช่วงตรงเนี้ยมันดูโล่งๆไปสักนิดหนึ่งครับ แล้วพอเราเปิด ฝากระโปรงบานท้ายนะครับ คือลักษณะเขาจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นท้ายลาดแบบแกนคูเป้ตรงนี้ฮะมันก็จะเปิดแบบยกทั้งบานขึ้นไปพร้อมกระจกเลยนะครับ และพื้นที่วางของของเขาก็ ต้องบอกว่ามากพอสมควรเลย สามารถวาง กระเป๋าเดินทางได้ในแนวลึกทะแยงอะไรก็วางได้หมดครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ช่องวางของเล็กๆน้อยๆทั้งสองฝั่ง เปิดขึ้นมาทางด้านใต้ครับ ก็จะอันนี้เขาก็จะให้เป็นตัวสายชาร์จมาเนาะแล้วตรงนี้รู้สึกจะเป็นชุดเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะครับ กินพื้นที่ไปก็ เยอะพอสมควรครับ ตรงนี้เกิน เรียกว่าประมาณสัก 60-70% ของช่องด้านใต้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ และแน่นอนเบาะตรงนี้มันก็จะพับลงได้แบบ 60-40 คือต้องเรียกว่ามันพับแยกได้หมดเลยทั้งเบาะฝั่งซ้ายตรงกลางแล้วก็ฝั่งขวา เดี๋ยวขอพามาดูภายใน ห้องโดยสารกันต่อครับคือถ้าเราเปิดประตูขึ้นมาจะเห็นไหมครับว่า ด้วยความที่เป็นซีรีส์ 4 แบบอิงพื้นฐานมาจากตัวคูเป้เนาะคือประตูเขาก็จะเป็นแบบ frameless เลยก็คือไม่มีกรอบ นี่ครับชุดเครื่องเสียง Harman Kardon แล้วก็ภายในห้องโดยสารอย่างที่บอกไปเนาะว่าเป็นสไตล์แบบ Gran Coupe ครับเป็นท้ายลาดตัดลงมาเนี่ยทำให้พื้นที่ของตัว headroom เนี่ยอาจจะไม่ได้มากนัก แล้วก็พื้นที่ legroom เองก็เช่นกันครับคือมันไม่ได้กว้างขวางมาก แต่ก็ยังมีในส่วนของแอร์ตอนหลังครับซึ่งสามารถปรับอุณหภูมิแยกโซนได้ ด้านบนก็จะมีตัวหลังคาซันรูฟมาให้ด้วยครับ เดี๋ยวพามาชม ที่ พื้นที่โดยสารตอนหน้ากันต่อบ้างนะครับ ตัวเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะ M ฮะนี่มีโลโก้อยู่ทางด้านบนก็เป็นทรงแบบกึ่งๆ semi bucket seat เนาะแต่ก็โดยรวมก็ถือว่า ยังดูนั่งสบาย อยู่ด้วยในระดับหนึ่งนะครับตัว ความหนาของเบาะอะไรต่างๆ ตัวชุดพวงมาลัยครับก็เป็นพวงมาลัยทรง M ในปัจจุบันที่เราเห็นได้ในตัว ซีรีส์ 3 ซีรีส์ 5 ปัจจุบันนะครับนี่มีแบช M อยู่ทางด้านล่างแล้วก็มีการเดินด้าย เป็น3สีครับฟ้าน้ำเงินแดง และตัวริงของ BMW ก็จะเป็น นี่ครับสีฟ้าเพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นขุมพลังไฟฟ้า จุดต่อมา ก็คือตัวชุด หน้าจอของเขาครับเนี่ยฮะ ยาวไปจนถึงจอ Infotainment อ่ะคือมันจะเป็นจอเดียวกันเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับเป็นจอโค้งยาวๆไปเลยแต่ก็จะมีการสปลิต แยกโซนกันนิดนึง ตรงกลางนี้ครับเห็นไหมจะแยกโซนกันออกมานะครับ ก็เป็นจอสีที่แบบ คมชัดมากๆดูทันสมัยล้ำสมัยและนอกจากนั้นภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะตกแต่งด้วย trim แบบคาร์บอนไฟเบอร์ ให้ความสปอร์ตเป็นอย่างมากครับตั้งแต่บริเวณ เนี่ย trim ทางด้านบนของช่องแอร์ไล่ลงมาจนถึง ช่องเก็บของ เล็กๆตรงนี้ครับซึ่งจะมีช่อง wireless charge ช่องเสียบ USB ช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์แล้วก็ที่วางแก้วได้ 2 แก้ว ไล่มาที่ชุดคอนโซลเกียร์ครับก็มีการตกแต่ง trim ทางฝั่งเนี้ย เป็นสีฟ้าเช่นเดียวกัน ปุ่ม Start Stop ก็เป็นสีฟ้าอีกเช่นกันนะครับ มีช่อง ขนาดเล็กครับเป็นช่องเก็บของที่คอนโซลกลางก็มีช่องจ่ายไฟที่เป็นพอร์ต Type C มาให้ และเมื่อเปิดฝา กระโปรงหน้าของตัว i4 M50 ขึ้นมานะครับคือจะเห็นว่ามัน เป็นพลาสติกที่ปิดทึบในลักษณะนี้ ซึ่งถ้าเปิดทางฝั่งนี้ขึ้นมาครับก็จะเป็นช่องพวก service สำหรับตัวราคานะครับจะขอจำหน่ายที่ 4,999,000 บาทอันนี้ก็มีพร้อมกับตัว BSI แพ็กเกจมาให้ด้วยแล้วจะมี จำนวนโควต้าสำหรับปีนี้อยู่ที่ 16 คันเท่านั้น ในส่วนของรายละเอียดขุมกำลังของเขานะครับก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนครับมีมอเตอร์ 2 ตัว ให้กำลังสูงสุดรวมกันคิดเป็นหน่วยแรงม้าเนี่ยจะอยู่ที่ 544 แรงม้าแรงบิดเนี่ยพุ่งทะลักไปถึง 795 นิวตันเมตร เคลมอัตราเร่ง 0 ถึง 100 ในเวลาแค่ 3.9 วินาทีกับความเร็ว top speed ครับอยู่ที่ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับก็มีประจุ มากถึง 83.9 กิโลวัตต์ ถ้าเกิดเคลม ตามมาตรฐานของ WLTP เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ระยะทาง 521 กิโลเมตร และในเรื่องของการชาร์จไฟครับที่ทาง BMW เขาเคลมเอาไว้ว่าถ้าเกิดชาร์จ แบบ DC ครับแบบด่วนเลยเนี่ยคือมันจะทำเวลาได้ประมาณ 34 นาทีเท่านั้นนะครับจากระดับแบตเตอรี่ 0 ถึง 80% แต่อันนี้ก็ เท่าที่เข้าใจนะครับคือในประเทศไทยตอนนี้น่าจะยัง ไม่มี แท่น station ไหนนะครับที่จะทำ ชาร์จด้วยกำลังสูงขนาดนั้นนะครับจุดนี้ โอเคครับก็จบไปแล้วเนาะกับการพาชมพรีวิว BMW i4 M50 ที่อยู่ข้างหลังผมในวันนี้ครับก็ถ้าเกิดใครสนใจลองติดต่อทาง dealer ตัวแทนจำหน่ายครับหรือติดต่อทาง Millennium Auto หรือถ้าจะสามารถมารับชมตัวจริงได้สะดวกก็มาได้เลยครับที่ BMW M พระราม 4 นะครับ ก็สามารถมารับชมตัวจริงกันได้ และวันนี้ผมพลพันทิพย์กาลาดครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมแล้ว ยังไงฝากติดตาม Channel พล TripleP นี้ไว้ด้วยครับ ว่าจะมีคลิปข่าวสารอะไรใหม่ๆ มานำเสนอกันต่อไป วันนี้ผมพลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ